เก็บกวาดใบไม้ออกก่อนนะคะ มันเป็นประตูทางเข้าด้วยเนาะก็เลยต้องเอาออกนะคะ เพราะมันดูแล้วมันไม่สวยนะคะ เอาไปทำปุ๋ยที่อื่นดีกว่า เพราะว่ากว่ามันจะย่อยสลายก็ใช้เวลานาน นะ ใช้เวลานานด้วย แล้วก็จะทำให้มีพวก สัตว์ที่มีพิษเนี่ย มาอาศัยอยู่ ต้นอันนี้นะคะ มันจะมีเห็ดละโงกนะคะ ใบของมันเลย ใบของมันที่เราเอาไว้แบบทับถมไว้เนาะ มันก็จะเกิดเชื้อราเห็ดนะ เวลามันย่อยสลาย มันจะเป็นเห็ดละโงกเห็ดเผาะนะคะ มันจะดอกใหญ่ๆเนาะ แต่ว่าเราไว้ตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะดูไม่สวยไม่งาม มันเป็นประตูทางเข้าด้วย แม่ดาก็ต้องเอาออกก่อน กลัวนะคะ อุ้ยเจอเห็ดค่ะ FC เปิดออกมาเจอเห็ดเลย เมื่อวานนี้ก็เจอเห็ดนะ เห็ดอะไรนะ เห็ดน้ำหมากนะคะ FC นั่นแหละถ้าเราเอาใบมันนะคะ ไปกองไว้นะคะ มันก็จะเน่าสลายแล้วก็จะ กลายเป็นเชื้อราเห็ดนะคะ เราก็เอาไปรวมกันไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะ เกิดเห็ดให้เราเก็บกินนะคะนี่ เห็นไหมนี่ มันย่อยสลายแล้วมันก็จะเกิดเห็ดนะคะนี่ เห็ดน้ำหมากนะคะนี่ โอ้ ใบของใบไม้นะ มันย่อยสลายนะคะ ปลวกเนาะ ปลวกเป็นตัวย่อยสลายให้อย่างดีเลยนะ นี่เจ้าปลวกน้อยนี่ เป็นตัวย่อยสลายให้อย่างดี แล้วก็มันก็จะกลายเป็นเห็ดนะคะ เนาะ นี่ โอ้ย ดอกนี้ก็ เอ้า กิ้งกือไม่ใช่เห็ด โอ้ยเนาะ ดอกนั้นน่ะบานไปแล้ว โอ้ย พาด FC พาด แม่ดาไม่ได้ดู นี่ แตกหมดเลย นี่ แม่ดาไม่ได้ดู แม่ดาเอาอัน เรียกคาดไปนะคะนี่ แม่ดาไม่ได้ดูนะคะ แตกหมดเลยนะ อุ้ย นี่ไง นี่ไง ดอกนี้ก็เน่าเลย นะคะ โอ้ เราเก็บไปรวมไว้เนาะ เก็บไปรวมไว้ เพราะว่าต้นอันนี้น่ะ มันเป็นเชื้อราเห็ดอย่างดีนะ แล้วเมื่อวานนี้แม่ดาก็เห็นนะ เห็ด มันออกอยู่ตรงนี้แหละ เห็ดน้ำหมาก มันเน่าแล้วเนาะ นี่มันเน่าแล้ว เดี๋ยวมันก็เป็นเชื้อราอีกนะคะ มันก็จะขึ้นอีกนะ เราก็จะเก็บไปทำปุ๋ยหมักไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเนาะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเห็ดอีกนะคะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเห็ดอีก แต่ว่าถ้าเราไว้ตรงนี้มันก็ดูไม่สวยเนาะ ถ้าเราไว้ตรงนี้มันก็ดูไม่สวยนะคะ มันเป็นหน้าบ้านด้วยนะคะเนาะนี่ เป็นหน้าบ้านด้วย จะมีกอง เศษใบไม้ใบหญ้านะคะ ก็ดูไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปรวมไว้นะคะ เดี๋ยวมันย่อยสลายเราก็ไปเก็บเห็ดได้นะคะ ใบไม้ของมันนี่ เดี๋ยวมันย่อยสลายเราก็เอาไปทำเห็ด เห็ดก็จะขึ้นนะนี่ โอ้ย แน่นจังเลย โอ้ยแม่ดาขวนมาเลย โอ้ย ออกเยอะเลย FC นี่ แตกหมดแล้ว เสียดายเสียดาย นี่แหละทำไมบนภูเขาถึง มีเห็ดออกเยอะมากมายนะคะ ก็เพราะว่าใบไม้นะคะแต่ละต้นแต่ละอย่างแต่ละชนิดก็จะเป็นเชื้อราเห็ดนะ มันก็จะเป็นเชื้อราเห็ดเนาะในเมื่อมันร่วงหล่นลงไปทับถมกัน แล้วมันก็ย่อยสลายกลายเป็นเห็ด ส่วนถุงพลาสติกเราก็เก็บ ออกไปทิ้งนะคะ หญ้านี้เราอย่าเพิ่งให้มันลุกลามนะ เรารีบเก็บเลยนะ เรารีบเก็บก่อน ก่อนที่มันจะขยายวงกว้าง เสร็จแล้วนะคะ ก็ถ้ามันขึ้นก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนทางนี้ก็เก็บไปแล้วนะคะ ใบไม้เนาะ เมื่อคืนนี้นะคะ ใบไม้หรือว่าต้นหญ้าเนาะนี่เก็บไปแล้วนะคะ ก็ดูดีสะอาดสะอ้านกว้างขวางเนาะ ก็ เดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งอีกทีนึงนะคะ เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อวานนี้นะคะแม่ดาก็เก็บเรียบร้อย นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ